สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มาชมธุรกิจมืดของพ่อควานแม่ควานนะคะ ก็ตื่นเช้ามาไปตัดหญ้านะคะ ก็กะว่าจะกลับตัดหญ้ากลับมาจะมาเก็บนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> ไม่หมดเลยนะคะ ก็มาดับไว้ทันก็พอได้นะคะ พอได้อยู่ <laughs> เรียกว่าประสบการณ์นะคะแม่ๆค่ะ ประสบการณ์นะคะ ก็นี่นะคะ เป็นให้อยู่นะคะ เป็นให้อยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ไปได้ หญ้านะคะหญ้าสวยๆนะคะ มาให้น้องนาตยาพี่วาสนาไว้ทานนะคะ นี่นะคะหญ้าอาหารนะคะ ของน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ในวันนี้นะคะแม่ๆค่ะในวันนี้นะคะ ก็ รีบกันไปแต่เช้านะคะ กลับมาก็ถ้าว่าเก็บเนาะพ่อควานเนาะถ้าว่าเราเก็บ ตื่นขึ้นมาเราเก็บเลยมันน่าจะไม่ไหม้ขนาดนี้เนาะพ่อควานเนาะ มันอาจจะพอดีเนาะแต่นี่มันสายมันก็เลย <laughs> ก็ยังเหลือให้นะคะ ก็ยังเหลือให้ค่ะ <laughs> นี่เป็นอาหารของสองสาวนะคะ ก็ไปตัดกันตั้งแต่เช้าๆนะคะแม่ๆค่ะ ไปตัดหญ้ามาตั้งแต่เช้าๆนะคะ ก็เป็นหญ้าที่คุณน้านะคะ ท่านปลูกไว้ให้วัวนะคะ พอดีรู้ว่าพ่อควานแม่ควานจะกลับมาอยู่บ้านท่านก็เลยเหลือไว้ให้นะคะ เหลือไว้ให้แบ่งไว้ให้นะคะ ก็พอไว้ให้สาวๆได้ทานนะคะแม่ๆค่ะ ในขณะที่พ่อควานแม่ควาน ก็จะปลูกเหมือนกันนะคะ ปลูกก็ต้องรอเวลาก่อนนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในการปลูกนะคะ ดูหญ้าสวยๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟให้สองสาวน้องนาตยาพี่วาสนาทานนะคะ นี่นะคะ ก็ไปกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ก็วิ่งไปประมาณนึงเหมือนกันนะคะ อีกหมู่บ้านนะคะ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไหนนะคะแม่ๆค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ไหนนะคะ ก็เป็นความโชคดีของน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ความโชคดีของครอบครัวนาตยาพี่วาสนานะคะแม่ๆค่ะ ก็ยังมีอาหารนะคะ ให้สองสาวได้ทานนะคะ อิ่มไปอีกหนึ่งวันนะคะ เมื่อวานก็ไปเอาต้นกล้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำธุรกิจมืดกันอีกค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำธุรกิจมืดกันอีก <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแม่ๆค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวลองใหม่ถ้าว่ามาเก็บตื่นขึ้นมามาเก็บเลยก็น่าจะเหลือเยอะอยู่นะคะแม่ๆค่ะ โอ้ดูค่ะ <laughs> พอเป็นอยู่พอเป็นอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองทำใหม่ค่ะ เดี๋ยวลองทำใหม่นะคะ เอาลงเลย เดี๋ยวก็จะเริ่มนะคะ ถ้าทำเป็นแล้วนะคะแม่ๆขาก็จะเริ่มค่อยๆทำกันนะคะ ธุรกิจมืด วันนี้สองสาวก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะแม่ๆขาก็ฝากแม่ๆเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ ก็จะ จำหน่ายผลไม้ออนไลน์นะคะแม่ๆขาจำหน่ายผลไม้ออนไลน์ ให้กับสองสาวได้ทานนะคะ คะแนนที่ได้ก็พอได้ มาลงดินนะคะแม่ๆขามาลงดิน ตรงนี้นะคะ มาลงดินตรงนี้นะคะแม่ๆขาก็ เดี๋ยวรอ พอดีรถยังไม่ว่างนะคะรถยังไม่ว่างนะคะ ก็ต้องรอเขาก่อนนะคะก็ต้องมาหาคะแนนเตรียมไว้นะคะแม่ๆขาก็ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะขอบคุณแม่ๆพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะที่ มอบ มาให้นะคะมอบมาไว้ให้พ่อควานแม่ควานนะคะ ขอบพระคุณจากใจเลยนะคะขอบคุณในความรักความเอ็นดูที่แม่ๆมีให้พี่ๆมีให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะนี่ก็เป็นบริเวณที่แม่ควานจะทำบ้านให้สองสาวอยู่นะคะแม่ๆขาเราก็จะเอาดินเพิ่มขึ้นมาให้เสมอกับที่บ้านตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะ เราก็จะเอามาโปะหน้าดินตรงนี้ด้วยเพราะว่าตะปูนะคะแม่ๆขาตะปูก็เป็นห่วงสองสาวเดี๋ยวให้เขาดันไปลงตรงอีกที่หนึ่งนะคะ นาตยาวาสนาก็รอพ่อควานแม่ควานแล้วนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแม่ขาก็จะลกๆนิดนึง <laughs> ต้องขอกราบประทานอภัยแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะก็ยังไม่ลงตัวนะคะแม่ๆค่ะอะไรก็ยังไม่ลงตัวเลยนะคะ ก็ดีใจค่ะดีใจอย่างน้อยเราก็ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะก็ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่พ่อควานแม่ควานตัดมาไว้นะคะว่าจะเอาทำฐานด้วยนะคะแม่ๆค่ะ จ้า จ้า สองสาวก็นอนที่นอนกลางคืนนะคะที่นอนกลางคืน ก็ได้เดินกว้างเลยนะคะเมื่อคืนก็ทานต้นกล้วยไป6ต้นนะคะ <laughs> จ้าคุยอย่างลูก คุยอย่าง จ้า จ้า สาวๆหักต้นกันหุงค่ะแม่ๆค่ะหักต้นกันหุงมาทานนะคะ โอ้โห พี่วาดดันต้นไม้เลยเหรอคะ ฮะ จ้า จ้า <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้โห หญ้าสวยจังเลย อีพ่อหอบหญ้ามาให้งามแท้วะ ปาด หญ้านี้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แม่ๆ ขา ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เป็นญาติๆ กันนะคะ ที่ท่านเลี้ยงวัวนะคะ ท่านเลี้ยงวัวแล้วท่านแบ่งให้นะคะ ก็เป็นความโชคดีค่ะ เป็นความโชคดีนะคะ ที่ท่านแบ่งไว้ให้นะคะ โอ้โห
สวัสดีครับ
<laughs> เอ้ เอ้ หญ้างามมาแล้วบ่ลูก ปาด พู้นน่ะ เบิ่ง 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 กินดีๆ เด้อลูกเอ้ย ค่อยๆ กินเด้อลูก บ่รู้ว่าสิป่งง่ายอีกบ่ ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลือ ยังเหลือ <laughs> โอ้ย อีหล่าคือเฮ็ดจังซั่นลูก นั่น นั่น อ้ายก็บ่ยอม บัดนี้สะไปสะมาได้บัดนี้ เอา บ่ยอมกัน เอา อ้ายก็บ่ยอมน้อง น้องก็บ่ยอมอ้ายบัดนี้ กินนำกันเบิ่ง เอา เบิ่ง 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 พ่อควาญเบิ่ง พอๆ กันเบิ่ง ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ป๊าด พ่อ ต้นท่อน ต้นบักใหญ่หักมาไว้เล็มกินเลย ที่เพิ่นหักมามื้อ อ๋อ พี่หักมาให้น้อง
อ้ายลากมาให้น้อง
โอ้ เบิ่ง เบิ่ง อ้ายเป็นคนปั๊มต้น <laughs> ฝีมือพี่วาสนาค่ะ แม่ๆ ค่ะ เขาจะหักแต่ต้นน่ะ กันฮุงนะคะ ต้นกันฮุงจะคล้ายๆ ต้นผักกระเฉดนะคะ แม่ๆ ค่ะ นี่นะคะ เขาหักลง นี่นะคะ ดูเขาปั้มลงค่ะ เขาปั้มลง <laughs> โอ้ย แต่ต้นพวกนี้ไม่ได้หักลงเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นตะกรูนะคะ ต้นตะกรู ดู ยาวเลยนะคะ พ่อควาญผูกยาวเลยนะคะ เออ คำใหญ่คือสิแซ่บแฮงเนาะ พู้นน่ะ เบิ่งคำอ้ายกับคำน้องแหน่อีพ่อ <laughs> เอาอีกแล้ว น้องสิหอบหนีได้บัดนี้ <laughs> สิหอบไปไส สิหอบไปไส <laughs> น้องสิหอบไปไส น้องสิหอบไปไส เบิ่งพี่วาดแน่เนาะ กะคำอ้ายกับคำน้องแหน่ เบิ่งน้องสิได้แต่ละคำ น้องต้องมาม่วน เบิ่งอ้ายกินพู้นน่ะ โอ้ย เบิ่งน้องคำหนึ่ง เบิ่งอ้าย เบิ่งน้องสิได้คำหนึ่ง อ้าย น้องก็มาม่วน เบิ่งอ้าย เบิ่ง เอ้ย บ่ต้องดีใจบ่ต้องดีใจขนาดนั้น
ดีใจแล้วเอา
เอ้ยโกงน้องได้อ่ะ แซ่บบ่หึ เห็นเขามีความสุขพ่อควานแม่ควานก็มีความสุขนะคะแม่แม่ขายิ้มได้ดีใจได้ที่เขามีหญ้ามีอาหารได้กินนะคะ ก็เป็นความโชคดีจริง ๆ ค่ะ พูด <laughs> คำเดียวเลยค่ะว่าคือความโชคดีนะคะ ก็ยังเหลืออีกนะคะแม่แม่ค่ะยังเหลืออีกนะคะ พอให้สาวๆได้ทานอยู่นะคะ ก็คุณน้าบอกว่านะคะคุณน้าบอกว่า เดี๋ยวถ้าเกี่ยวหมดแล้ว คุณน้าก็จะเอาปุ๋ยมาลง แล้วก็จะสูบน้ำใส่ให้นะคะ เพื่อจะได้เกิดเร็วเกิดทันนะคะเพราะว่าแม่ควานก็ตอนแรกแม่ควานก็ไปขอนะคะ ว่าขอเช่าเลยได้ไหมในช่วงเวลาที่พ่อควานแม่ควานจะมาทำแปลงนี้นะคะแม่ควานก็กะว่าจะทำแปลงนี้นะคะแม่แม่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะปลูกตรงด้านหน้าส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะให้สาวๆเขาไว้นอนก่อนนะคะ ช่วงที่ทำบ้านอยู่นะคะแม่แม่ค่ะช่วงที่เริ่มโครงการอยู่ก็จะให้สาวๆนอนก่อนส่วนฝั่งทางนู้นนะคะก็จะเริ่มเดี๋ยวถ้าว่ารถว่างนะคะ ก็จะให้รถมาดันมาไถให้ก็จะเริ่มทำนะคะ ก็ต้องเก็บไม้ยูคาก่อนนะคะแม่แม่ค่ะไม้ยูคาที่เราเอาลงก่อนนะคะ มาไว้ทำธุรกิจมืดกันต่อนะคะ ก็สู้ๆนะคะแม่แม่ขาขอบคุณทุก ๆกำลังใจนะคะแม่แม่ขาขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุก ๆ ความสนับสนุน ขอบคุณในความรักนะคะ ความเอ็นดูที่แม่ๆนะคะ มีให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ขอฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ